ลูกชิ้น อันนี้ที่มีถั่วเขาเรียกอะไรครับ
คอเป็ด
ฮะ
คอเป็ด
คอเป็ดเหรอมีป่ะ
มีจ้ะไส้ถั่ว
อันนี้เหรอ
จ้ะ นะคะ
นี่ทำเองเหรอครับ
จ้ะ
นี่ขายไงฮะ
ชิ้นละห้า
อ๋อ
อันนี้เป็นแพ็คแพ็คละห้าสิบสิบชิ้น
โอ้โห สิบชิ้นนะ
เป็นแพ็คยี่สิบก็มีนะคะ
ยี่สิบก็มี อันนี้เป็นร้านขนมไทยทำเองนะ ร้านคนจีนนะครับนี่ครับลิ้มเฮงกี่โอ้ร้านดั้งเดิมทำมานานเนาะ มีหลายอย่างเลยครับขนมไหว้พระจันทร์อะไรก็มี โอ้อันนี้อะไรเอ่ย น้ำยู <laughs> อืม
เต้าหู้ยี้หมูแดง
เปี๊ยะตัด ถ้าใครชอบหวานหวานมันๆนะตัวนี้นะครับแนะนำครับ มีงาด้วยเนาะ มีงาโรยด้วยนะฮะ
จ้ะ
อืม ใช้งาดำโรยได้ไหมฮะ
งาดำมันก็มีแต่มันหมดจ้ะ
หมดนะ
จ้ะ
ปกติก็มีสูตรงาดำด้วย
จ้ะ
อันนี้เป็นงาขาวนะฮะ งาขาวก็อร่อยนะฮะจริงๆงานี้คั่วยังฮะหรือยังไม่ได้คั่วอ๋อต้องคั่วก่อนนะ
จ้ะ
คั่วให้สุกก่อนนะแล้วก็มาโรย เขาเรียกคอเป็ดนะฮะจริงๆแล้ว ทำไมเรียกคอเป็ดไม่ทราบฮะ
มันมีไส้ถั่วข้างในอ่ะกินนั้นจะกรุบๆอ่ะ
อ๋อมีไส้ถั่วในกินแล้วกรุบๆก็เลยเรียกคอเป็ด แปลกดีเหมือนกันครับเอาถ้าไม่มีไอ้ไอ้ถั่วแล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะมิงถึง
ก็กลายเป็น
แป้งตัวเดียวกันแต่มีไส้กับไม่มีไส้จ้ะ
ถ้าไม่มีไส้ก็เรียกอีกชื่อหนึ่ง
จ้ะมิงถึง
เรียกเหม่งทึ่งอ๋อนี่ครับภาษาจีนนะครับแปลว่าอะไรไม่ทราบครับเหม่งทึ่งเนี่ย
เราไม่รู้ป้าแปลภาษาจีนเป็นว่าอะไรมิงถึง
ขนมเหม่งทึ่งเนี่ยแปลว่าอะไรครับเหม่งทึ่งเนี่ย
ภาษาจีน
อ๋อแปลว่าขนมหวานแบบนิ่มเหม่งทึ่งนะครับภาษาจีนนะฮะ โอ้ถ้าไปใส่ถั่วก็เป็น คอเป็ด
จ้ะ
อ่ะคอเป็ดมีชื่อจีนไหมฮะ อาอ๋ำ อ๋ออาอ๋ำ น่านะครับคนจีนฟังไว้นะครับ <laughs> บางท่านรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ทราบนะ
จ้ะ
อาอ๋ำนะ โอ้โหนี่ครับก็มาหาซื้อได้นะครับตลาดดอนหวายนะครับร้านลิมแห่งกี่นะฮะ ตลาดดอนหวายด้านทางด้านอ่า ท้ายๆทางนี้นะฮะ เดินมาทางวัดเลยวัดมาทางนี้ตรงนี้เขาเรียกเขตอะไร ฮะ ตัวตลาดนะอ๋อมีข้างในนู้นอีกเหรอ
มีจ้ะ
อ๋อตรงนี้เป็นตลาดเลยนะเป็นด้านในนะครับก็เดินมาครับเจอแน่นอนครับร้านนี้ อร่อยอร่อยนะฮะผมเห็นแล้ว น่าทานมากนะครับ
ออกในนามจริงมาก
เจ้าแรกเจ้าเก่าเลยนะฮะ ทำเองนะดู ดูเขา สูตรจีนแผ่นดินใหญ่เลยโอ้อันนี้ส่งออกด้วยส่งไปขายที่อื่นด้วยไหมฮะ อ๋อมีส่งมีขายปลีกขายส่งด้วยนะครับเป็นกล่องสีแดงนะครับมีโลโก้ของตัวเองนะครับสุดยอดนะครับตรงนี้ ก็พอดีอิ่มแล้วครับว่าจะซื้อทานซะหน่อยนะครับ <laughs> อิ่มแล้วพอดีไม่เป็นไรครับ ก็เห็นก็ดูแล้วว่าน่าทานนะฮะ สีสันน่ารับประทานมากนะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ สมราคาเพื่อนๆก็มาซื้อกันได้นะฮะที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ ขนมจีนครับ